สวัสดีตอนเช้าครับผมสามร้อยกับหกสิบสามมาแล้วครับ มาเก็บไข่กันดีกว่า หนึ่งสอง สามสี่ โอ้ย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  ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสอง สิบสาม สิบสี่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ สามสิบเอ็ดสามสิบสองสามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบสี่สิบเอ็ด สี่สิบสองสี่สิบสามสี่สิบสี่ สี่สิบห้าสี่สิบหก สี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดสี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม โอเคครับผมเช้านี้ได้ห้าสิบสามฟองครับผมไว้มาเก็บไข่ด้วยกันใหม่ครับ ตอนสายๆบ๊ายบายครับผมเจอกันครับ สวัสดีตอนเย็นครับผมต่อจากเมื่อเช้าเนาะได้ห้าสิบสามฟองนะครับ มาดูกันว่าจะได้เพิ่มอีกกี่ฟองครับผม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้า หกสิบหก หกสิบเจ็ด หกสิบแปด หกสิบเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า แปดสิบ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง แปดสิบสาม แปดสิบสี่ แปดสิบห้า แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด แปดสิบเก้า เก้าสิบ โอเคครับผมวันนี้ได้เก้าสิบฟองครับผมไว้มาเก็บไข่ด้วยกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับ